โลสี่สิบก็บ่เอาแล้วนะ
หัวมันคืออยู่ตื้นแท้
บ่ได้ขุด แต่ขึ้นโคน เล็กน้อยมากก็บ่ขุดให้มัน
บ่อ้างเนาะ
อุ้ยน่ะ ยังนั่งบ่ได้
บ่อ้างมันสิอันนี้
โอ้มันอยู่เลิกปานนั้นบ่
เรียกหัว อุ้ยน่ะซับหัวมันบ่ นี่แม่เราก็บ่สนใจดอกเดี๋ยวนี้เราบ่หูถีบหูแดง
เราบ่กิน ยังเอายังให้เราเสมอเราบ่กินดอก กินเดียวแต่ซื้อของซื้อ ผลไม้ซื้อหยังสิกินแต่เสมอแต่บักแตงโมพามากโอ้เม็ดหลายกินหัวมันดอก แกงป้าต้มป้าสิกระกางหลายค่ะบ่
ไปขี้แตงโมสิย่างขุดขุด
ต้มเกลือไก่แต่มีแต่กระดูกค่ะบ่
ขุดปลูกใหม่แล้วมึง
มันเป็นมุดอะไรกันเดียวค่ะบ่ ซื้อมาให้แบบนี้แล้วเรากินด้วย
บ่ขุดปลูกใหม่มันก็สิขึ้นโคน
โอ้คือคือจะเสือเสือของเรา
นี่ มันเป็นมาใส่อีก เดี๋ยว อีพอพระเจ้ามันถิ่มค่ะ
อืม
มันที่มันเสือเอามันอันมันไปไกล
มันเองก็มาจังสิ
มันไปไกลได้
พวกมันมันเลือดอยู่นี่
มันขาวๆมันหยังนี่
มันเป็นมันอี
ไหน มันสาบบ่
มันสาดแล้วถึงงัวไปเจอถูก
มันเลือดละแต่มันหาเป็นยาขาว
แล้วจกของ
แต่มันลงมันก็เป็นมันสาบมันด้วย
มันสางมันจะขึ้นอุ่มกลุ่มจัง
ขึ้นคือกันแต่มันขึ้นทั้งเทิงมันก็มีหัวลงไตต่างหาก
อืม
เออมึงจิกกันเห็นยังล่ะ
นี่ไก่ผูจักตู
เดี๋ยว
ว่าเสียมาปล่อยอยู่หลายผูไก่ผู
โอ้ยอยากจะมาปล่อยเถอะ
น่ะ
ขอบอันนี้เราก็ขายไปเบิดบ่เอาไว้
ไก่ผูหลายแล้วมัน
ให้มีตัวเดียว
นี่ตัวนี้มันเป็นมันเหลือ
อ๋อมันอยู่ผสมน้ำกันบ่
มันมาป่นอยู่จังไหน
มันไหลมาด้วยน้ำมันขาดมาก มันอยู่มองมันจะไปฟ้อง
นี่ก็มันเหลือ มันบ่ได้ขุดบ่ได้ปลูกไม้มันก็ขึ้นเจ้ากูนะ แต่ว่าเป็นหัว
มันเลือดที่เนื้อมันแดงๆนี่บ่
อืม
มันม่วง
มันก็แสบมัน พ่อละตีนพระครูนี่
พอแล้วครับส่ำนั้นแหละ
น้อยเอง ถ้าจะอยากกินอีกพอสิว่า เอามาหน่อยหก
อีกก็มาเอาอีกดิ
พอสิว่าเอามาหน่อยอีกหกอยู่
อยู่ไกลๆนี่เอง
อืม หูด้งมันล่ะล่ะ
มันสิดึงขึ้นสิเป็น อันดึงขึ้นมันก็หัวมางาม
ที่เงี้ยไม่ได้ขุดไปคนที่วันนึง
โพดไปกินอยู่
เอาไป เอาหลาย
นี่คือโลก ปัดแกนบ้าง เออ ไปกินแบบ กูก็แกงกับปูกินผู้เดียวคือกัน มาคิดกับอีเช้าก็กิน
แล้วแม่ไม่แต่คนขี้ขลาด มาบ่มีใครขี้ขลาด นี่แม่ก็มากอะ บ่คนเอา เอาคนหาคือเก่า แต่ไม่ก็เขาไม่หาเอาเอง
อืม คนในหัวมาแล้วก็มันมี
ลองตั้งเนี้ยกาเอาเอง
อยากว่าคิวอยากเล่นหน้าน้องน้องบ่เล่นน้ำ ย่านกะย่านผูด พะยางปะหาภาษาได้เห็นแต่ยางหนีไม่ติดจับปานใดดอก
อืม โอ้ยออกหัวใหญ่เลย
นี่มันบานมันบ่เป็นตะปลูกดอก
มันอยู่ผสมกันนะ
มันมาจากไส นี่
เออหรือมันกลายพันธุ์
ได้ทำออก
บ่หูใกล้ค่ะ
ของมันเหลือมันถ้ามันมันเหลือมันมีแบบนี้นะพวกมองพวกอันนี้มันมีมันมันเหลือมันเลย
บ่เป็นตะกินเลยมันบาน
ก็บริดี
ผู้ใดเอามาปลูกผู้นี่ นี่
ให้เนี่ยที่เขาเนี้ย
อย่างนี้แม่อยู่ มันบอก มันโง่มันมันสาก เออ บ่ปลูกหัวมันนะสมัยสมัย
เป็น
พูดละโง่ไปจุดตัวแดน เป็นตะกิน
มันโง่เป็น
มันว่าลงหัวจริง
คนแต่ คนแต่คนเจ็บลิ้นเรา
โง่ไปตกใส่บุญ พูดได้มันก็เป็นตะกินแล้วค่ะมันลงหัวมันขาว
ก็ยากมันบ่ไปเป็นทิศเป็นทางบ่
บ่
ก็เลยเอิ้น
โง่ไปสิโง่ไปคือ <laughs> โง่ไปสิ
พูดไปคือกระปูนวะตัวนี้
มันโง่อ๋อมันเลี้ยว
โง่ไปสิคือ
นี่บ่หากมัน
นั่นแหละ โคุยของมัน
โอ้ อ่ะมันคือนิ่ม
หัวเก่ามัน
มันเหี่ยว
หัวเก่ามัน
เนี่ย
เออหัวเก่า ไอ้หัวเนี่ยลงมันบ่มีหัวลง
เนี่ยมันโง่
เออคือดอก ปลากระปลาไป
คนถิ่มมันเบิดซะ
ได้เบิ่ง
มันบ่เป็นตะกินเลยนะมันเหลืองอะสิ
บ่เลยใครจะไปกิน
อืมแต่มันว่าขาวมันเป็นตะกินได้
มันเหมือนเห็ดเลยอ่ะ
กึ่งถิ่มมันเบิดตัว
กินคือเห็ดเลยไหม
เอามันหูมันจังสันแล้วมันหัวเก่ามัน งัดขึ้นมาถึงเหงาเลยปี
เดี๋ยวสิหาหัวมันก่อน
อืม
มันบ่มีหัวเลยไว้ไรมันนั่นจังค่อย
อุ้ยมันน่าจะไปเอามันเอียงมาปลูกน้ำกะ
อืม
คุณ อยู่ก็บักโลดคุณ
นี่ได้มันเลือดหัวมกใหญ่นี่ โอ้
มันอันนี้เหลืองอยู่ก็บักโลดเลย
นะครับ
เดี๋ยวนั้นนะพวกโหลดกันยังอยู่ได้นะ
โอ้
ขุดได้ทงปุ๋ยหนึ่งคุณ
เนี่ยมันม่วงมันม่วง
ที่นั่นมันหักว่ามีหมองกิน
มันเลือด
มันเหลืองมันถึงกินได้ติ
อันมันอันนี้
เนี่ยหัวแหล่ๆนะครับ
อืมหัวแหล่เลย
แต่ทงปุ๋ยหนึ่งจะหีบว่ามันเหลือง มันมันก็โง่ไปทั่วที่ ต้นมันอี
โอ้คือดากคนนี่แม่อันนี้แม่มันนี่นะ หน่วยนี่ โอ้ นะครับ
ตัวนี้มันเป็นมันอี
ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ
มันยังกึ่งมันขึ้นมาโหลดเนี่ย
พุ่นนะ
มันเหลืองคือกันล่ะนั่น
คือยากติเมื่อยติ ตัวนี้มันเลือดอยู่
เออเอาขึ้นมาธนุคุณยกขึ้นมาตัว
โอ้พุ่นนะ เงามัน
นี่ตัวนี้มันมันอันนี้
กึ่งขึ้นโดดกึ่งขึ้นเลย
นะครับ
อืม
แล้วไว้
อืม
มันม่วง
นี่แต่ผักกระปลา
มันเลือดคนอีสานเนี่ยมันเลือด อุ้ย โอ้โห
เท่านั้นแหละมันเลือดนะ
เนี่ยม่วงจริงนี่
ตัวนี้มันงู มันงูก็สิ
เนี่ยม่วงจริง
ไปอย่างกอสิงไข่เลย
โอ้มันขึ้นเงาแล้วนะ มันปลูกไง
สิงไข่กับสิงเงาเลย
โอ้
ปลูกที่เดียวกับเป็นโคตร
เนี่ยหัวใหญ่หัก
เอาหัวตัวโอ้โหมาสอง
ตัวนี้มันงูนี่
มันนี่มันกินดอกนะ
บ
มันไป่ล่นตากมันกินดอกเอากินโหลด
มันงอ
คือขึ้นมาออก
มันนี่กินบ่แซ่บบ่
มันกินบ่ได้มันฝาด
บ่ฝาด
แอบอยู่ของมองขาว
แต่มันเรื่องๆสิมันฝาดมันเป็นเฟือน
หัวหน่อยขาวอยู่
เนี่ย
ๆเออขาวๆกินได้
มันม่วง
ผู้บริคุดจะปีกานี่เอง